โอเค เรื่องครับก็ขอ สลาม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 เอ้ย พร้อมกันครับเพื่อนๆสลามเอ้ยมาแอนเดอร์ป่าไซเวนสลามครับแล้วขอสลามอะไรกุ้มทุกคนทุกท่านครับ อยู่เฮริเช่นเคยนะครับในช่องของ Little George อย่าทำกูเด้อนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด คอนเทนต์ต่างๆของเฮียกันด้วยนะครับอ่ะมาเล่น PG กันหน่อยกับเกมสาวน้อยเกมนี้นะครับ Pinata Wins ในค่ายของ PG ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับ ก็ไม่พูดเยอะไง ไม่พูดเยอะ วันนี้เฉิดฉายอีกแล้วนะครับวันนี้เฉิดฉายอีกแล้ว
¡Lo hicimos!
ถ้าใครไม่รู้ว่าเฉิดฉายยังไงนะแนะนำว่าไปดูคลิปเกมยิงเป็ด
Dale, dale, no pierdas el tino.
ลูกเคแล้วร้ายออกไม่ได้ พลิกโอ้ยา อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆติดคูณหน่อย อุ้ย โอ้ยยังไม่ได้ตัวคูณเลยครับ ลูกเคแล้วร้าย
¡Qué padre!
หนัก
A recoger.
หนัก ดูแล้วน่าจะหนัก โอ้เย่เย่ ลูกเคแล้วร้าย โอ้เย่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 จัง พลิก มีพลิกต่อไม่รอนะ แล้วมึงให้กูเล่นอะไรนี่ในเมื่อไม่มีตัวคูณอะไรเลย ฮะปิญญาต้า หนัก วายสองแถวแต่ โอ้ดูดิ โอ้ย แม่สาวน้อยรอจอดแล้ว จบแล้ว รู้เรื่อง กับเรื่องราว
¡Qué chingón! ¡Estás de maravilla!
อะไรวะ
¡Ole!
พลิกต่อ เอต่อ พูดถึงก็คอมโบดีนะแต่ว่านั่นแหละไม่มีอะไรเลยนะครับ ลุยต่อไม่รอนะเราต้องขึ้น เราต้องขึ้น
¡Lo hicimos! Dale, dale, no pierdas el tino.
ลูกเคพลิกแถวสองมีไหมไม่มี ลูกเอแล้วร้ายมีตัวคูณแล้วเบาๆ
Poca madre. Ya cayó.
โอ้ดอกนี้ได้อยู่นะทำเป็นเล่นใบพอหวาง แค่คูณ2เอง พลิก ลูกเอต่อไม่รอนะอา ยังไงนะ บาอย่าเป็นบาคูณ2 800ลูกเคสวย พลิก แต่ไม่มีตัวคูณแบบนี้ก็ ไร้ประโยชน์นะเพื่อนติดตัวคูณหน่อยไม่ติดเพื่อนครับ คือถ้ามันคอมโบแล้วเราไม่ได้ตัวคูณเราก็จะไม่ได้คูณตรงนี้ด้วยนะครับคูณสะสมเราก็ไม่ได้นะ คือต้องคอมโบแล้วให้ได้ตัวคูณด้วยอ่ะนี่มีตัวคูณโอเค โอ้โหพลิก คูณ6ลูกเอเต็ม เอาหน่อยเร็ว ลูกเออ่ะมี ไหลหน่อยไม่ไหล ตอนนี้คูณ8ไล่ๆ มีสักดอกไหม พลิกไม่ได้สุดท้ายจอบไม้จอบมาจอบ
Lo estás haciendo increíble.
PG แม่งก็ยังเป็น PG เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เฮ้ย เหนื่อยนะบางทีนะ คือถ้าวันไหนเฮียไม่อยู่แดนบวกนะเฮียไม่มาเล่น PG แน่นอนเพื่อนครับบอกเลย ทรมาน เกลือจัด แต่ก็ต้องลุยต่อไม่รอนะ
¡Lo hicimos! Dale, dale, no pierdas el tino.
โอ้หนักแล้วหนัก ดูท่าแล้วไม่น่าจะมีอะไร ลูกเค โอ้โหไม่ติดคูณครับอ๋อได้คูณด้านหลังหนึ่งตัวไม่เห็น เฮ้ย ลูกเคต่อติดคูณแล้วก็ตามด้วย A เต็มหรือเปล่า โอมา โองานแน่นอยู่ไหมอามา หมุน7โอได้อยู่ตรงนี้มั้งครับ พอหวาง ไม่ได้พลิกโตนะถ้าได้พลิกโตนี่สวย อ่ะ คูณเริ่มมาว่ะ คูณ10แล้ว คอมโบ เร็ว5หมุน ลูกเคแล้วร้าย ไอ้ยา ไอ้ยา ซุยว่ะ เย็นนอซุยว่ะสุดท้ายเพื่อน ซุย
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
แล้วซุยทุกดอกเลย โอ้โห แล้วจอดไม่ตายแบบนี้จอดไม่ตายเหรอ
¡Qué padre! ¡Ya cayó! ¡A recoger!
โอ้ย ถ้าลุ้นของฟรีมันจะมาไหมเนี่ย
¡Wow!
แต่ก็น่าจะยากมากๆนะครับ โอ้ย ดอกสุดท้าย เฮ้ยอ๋อศีรษะโอ้ตัวที่สี่ไม่ลง
Dale, dale, no pierdas el tino.
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ เฮ้ยพลิก ลูก A1 เต็มดิ โถ่ คูณ3ไปก่อนเล่นร้าย ยังไงพลิกต่อ A1 มีไหม เฮ้ย พลิก เปลือเปลือ เปลือ เบาๆ
A recoger.
คูณน้อยจังวะ เฮ้ยลูก K1 โอ้ยแต่ก็ไม่มีตัวคูณให้เราครับ โอ้คอมโบไปก็เท่านั้นนะ นี่ไงมาแล้ว นี่ไงพลิก แน่นอยู่นะดอกนี้ ปาหวาง พลิกสวย A ได้ไหม A ได้ ไอ้เช็ดนอกไม่ต่อสักหน่อยวะเพื่อน อย่าจบนะไปต่อนะเพื่อน เพื่อน มีลูก A แต่ไม่มีตัวคูณก็เปล่าประโยชน์ สุดท้ายจอบเหล่าไม้จอบไม้ A เต็ม ไม่มีคูณเหรอ โอ้โห
¡No manches!
เกลือทุกดอกเลย
¡Increíble!
กูไม่รู้อีตาเปลือแล้วดิ
Ya le diste.
ยึดนอนแล้วเกลือทุกดอก
A recoger.
โอ้ยเย่จัง เย่จัง
Poca madre. A recoger.
เฮ้ยพอไหม เอาพอ ไปสิครับ
¡Órale! ¡Lo hicimos!
นี่เห็นว่ายังเป็นสาวน้อยนะไม่โดนแควกไม่โดนยีนะ
Dale, dale, no pierdas.
<laughs> ถ้าเป็นอีสาวถ้ำไม่เหลือกูบอกเลย ยังไง ลูกเคแล้วร้าย แล้วได้ไอ้ขนมนั้นเต็มนี่หว่าเพื่อนๆครับเอ้ยทำไมมันสั่นวะ เฮ้ยเต็มไหมอะขนมนั้น ไม่เต็ม เต็มหรือไม่เต็มวะ ไม่เต็มว่ะ โอ้นึกว่าจะเต็มครับ
A recoger.
นึกว่าจะถึงหลังนะ ลูกเอได้ไหมไม่ได้ โอ้หนักหนัก โอ้เยเยโอ้เยเยเย คูณมีหรือเปล่าแล้ว ไม่มี แม่สาวน้อย โอ้ยทำไมทำกับพี่แบบนี้อะ โอ้โห ตายแล้ว อือหือ หมดคำสิว่าว ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ยจอดท้อแท้เลยวะเจอแบบนี้
¡Vas de maravilla!
จบแล้ว พอก่อนดีกว่าวันนี้นะ ชักจะออกทะเลแล้ววะ
¡Uh!
ชักจะไม่ดีแล้ว
¡Ole!
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสั่นดิกดิกสั่นดิกดิก พอจะมีลายแล้วทำไมมันถึงต้องสั่นวะ
¡Qué padre!
เฮ้ยไหลว่ะดอกนี้แน่นอยู่ดอกนี้แน่นว่ะคูณ3มายังไม่จบนี่ว่ะ เรามาลุ้นว่าให้เข้าฟรีแบบ400กันดีกว่าเพื่อนครับเผื่อได้พลิกนะ นั่นไงพลิกเลยเห็นไหมได้พลิกจริงกู พลิกแดง
¡Ole!
เข้าฟรีทีเด้อ อุ๊ย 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 อายา อายา จบแล้ว ไม่รอด เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับสุดท้าย เกลือมากเลยอะ โอ้โหเซ็งเลยเนาะเจอแบบนี้นะ ยอมวันนี้พอก่อนแล้วกันเพื่อนครับไว้ว่ากันใหม่พรุ่งนี้นะ ไว้ว่ากันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเพื่อนครับ คลิปนี้ไปก่อนเด้อไปแล้วบายจุ๊บ เย้จัง